ลิซ่าทำการตลาดอัลบั้มได้เก่งมากจริงๆ คลิปนี้มาส่องโพสต์กระทู้ของชาวเน็ตเกาหลีที่กำลังพูดถึงกันเป็นวงกว้างในโลกออนไลน์ โดยเธอได้กล่าวถึงการโปรโมทอัลบั้มเพลงของลิซ่าว่า ลิซ่าทำการตลาดอัลบั้มได้เก่งมากจริงๆ ตอนแรกที่ได้ยินว่าชื่ออัลบั้มคือ Alter Ego และมีตัวละคร ห้า ตัวที่แสดงถึงตัวตนของเธอเอง ก็คิดว่ามันเหมือน Inside Out หรือเปล่า ดูเหมือนเด็กๆไปหน่อย แต่พอรู้ว่าเธอวางแผนที่จะสร้างสตอรี่ไลน์ออกหนังสือการ์ตูน และร่วมมือกับ Discord เพื่อสร้างเกมที่เน้นตัวละคร มันดูสร้างสรรค์มากๆ ถ้าเธอจะเล่าเรื่องราวของตัวเอง และแสดงให้เห็นถึงบุคลิกที่หลากหลายแบบนี้ถือว่าไอเดียดีมาก โดยเฉพาะลายเส้นการ์ตูน สอง ดี ที่โดนใจโอตาคุ บ้าไปแล้วจริงๆ เป็นแฟนคลับลิซ่ามาหลายปี แต่ไม่คิดว่าจะได้เห็นคอนเทนต์แบบนี้เลยสุดยอดไปเลยระดับตำนานสุดๆแน่นอนว่าเมื่อโพสต์ดังกล่าวได้รับความเห็นจากชาวเน็ตเกาหลีมากมาย ซึ่งแอดก็ขอยกมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังจะว่าอย่างไรบ้างมาดูกัน คนที่เป็นนักร้องในปัจจุบันไม่ได้ขายแค่เพลงหรือความสามารถอย่างเดียว แน่นอนว่าเสียงเพลงคุณภาพเป็นอันดับหนึ่ง แต่ยังมีรูปลักษณ์ เสน่ห์ พื้นฐาน เรื่องราว วัฒนธรรม การแสดง การตลาดภาพลักษณ์และอื่นๆที่ถูกนำมาทำเป็นสินค้าด้วย ฉะนั้นในเรื่องนี้ลิซ่ามีจุดที่สามารถใช้ได้เยอะมากคำถามคือว่าจะนำเสนอออกมายังไง แค่ดูรายชื่อเพลงก็รู้เลยว่าครึ่งปีแรกของปีนี้ลิซ่าจะครองตลาดแน่นอนและกวาดเงินไปเพียบเพียบ beat ของเจคอบนี่มันสุดๆไปเลย เพลงที่ปล่อยตัวอย่างออกมาแต่ละเพลงก็เป็นแนวที่ลิซ่าถนัดทั้งนั้น วางงอแผนมาดีมากจริงๆที่ปล่อยซิงเกิลแนวที่ไม่เคยทำมาก่อนออกมาให้ประสบความสำเร็จติดๆกันแล้วค่อยปล่อยเพลงไตเติ้ลจากอัลบั้มเต็มกับเพลงที่ยังไม่เคยปล่อยในแนวฮิปฮอปที่ลิซ่าถนัดเพื่อสร้างกระแสให้ต่อเนื่อง ทำกุสออกมาได้ดีมากๆเลยยอมรับจริงๆ กระแสซีรีส์อเมริกันแรงมากจริงๆแฟนๆไม่ได้ดันแท็กให้ขึ้นเทรนด์เลยคนทั่วไปชอบกันมากจริงๆตอนนี้ยังติดเทรนด์อยู่เลย ลูกศรชี้ไปทางขวาตรงปลายอีกด้านเป็นขอเกี่ยวพูดถึงเรื่องนี้ขึ้นมาเลยพูดหน่อยกระแสที่อเมริกาของจริงมันต่างกันจริงๆนะตั้งแต่ สิบโมงเช้าตามเวลาอเมริกาจนถึงตอนนี้ก็ยังติดเทรนด์อเมริกาอยู่เลยปกติเทรนด์เคป๊อปในอเมริกาจะขึ้นสูงตอนคนอเมริกันหลับแล้วก็ค่อยๆลง ลูกศรชี้ไปทางขวาตรงปลายอีกด้านเป็นขอเกี่ยวบทที่ลิซ่ารับเล่นเป็นตัวละครที่เล่นกับความรู้สึกของผู้ชายคอยทำให้เขาหวั่นไหวไปมาแล้วก็ผลักเขาออกดูมีเสน่ห์มาก ลูกศรชี้ไปทางขวาตรงปลายอีกด้านเป็นขอเกี่ยวมีคอมเมนต์เกี่ยวกับลิซ่าเยอะเลยในซีรีส์อเมริกันเลยสงสัยมีการคาดการณ์ว่าเธอจะเป็นตัวร้าย ฉันว่าสิ่งที่น่าทึ่งกว่าสิ่งนี้คือการแสดงของเธอที่เก่งมากๆลูกศรชี้ไปทางขวาตรงปลายอีกด้านเป็นขอเกี่ยวเคมีระหว่างลิซ่ากับนักแสดงชายที่เล่นคู่กันก็ดีไม่ใช่เหรอดูมีบุคลิกดีและน่ารักมากเลยเหมือนหมีพูเลย ลูกศรชี้ไปทางขวาตรงปลายอีกด้านเป็นขอเกี่ยวเธอทำท่าทางและแสดงออกทางสีหน้าได้ดีมากการตอบสนองก็เก่งความรู้สึกก็ยอดเยี่ยมและมีไหวพริบที่ดีด้วย การแสดงของเธอเป็นธรรมชาติมากจริงๆ ทำไมถึงรีบวิเคราะห์แล้วเขียนคอมเมนต์ซะเร็วกว่าแฟนคลับอีกปล่อยลิซ่าไปแล้วไปสนใจวงของตัวเองที่แป๊กไปเถอะ โหเขาบอกว่าการร่วมงานกันระหว่างลิซ่ากับโดจาแคทมียอดสตรีมสูงสุดในปี สองพันยี่สิบห้า เตรียมตัวมาเยอะมากดีใจสุดๆไปเลยอะตั้งตารอที่จะเปิด pop-up ในเกาหลีมากๆเลยเป็นการรวบรวมผลงานที่ดีจริงๆได้ยินว่าร่วมมือกับบริษัทเกมด้วยน่าทึ่งมาก ว้าวลิซ่าจะไปร่วมงานประกาศผลรางวัลออสการ์เหรอ ลูกศรชี้ไปทางขวาตรงปลายอีกด้านเป็นขอเกี่ยวว้าวนี่มันอีกระดับไปเลยนะน่าอิจฉาจัง ลูกศรชี้ไปทางขวาตรงปลายอีกด้านเป็นขอเกี่ยวก็ซีรีส์ได้รางวัลเอมมี่ไปแล้วนี่นาคงได้ไปเดินพรมแดงออสการ์ด้วยแหละมั้ง ลูกศรชี้ไปทางขวาตรงปลายอีกด้านเป็นขอเกี่ยวงานประกาศผลรางวัลออสการ์วันที่สามมีนาคมสงสัยจะจริง ลูกศรชี้ไปทางขวาตรงปลายอีกด้านเป็นขอเกี่ยวการแสดงพิเศษของงาน Academy Award มีมาตลอดอยู่แล้ว ลูกศรชี้ไปทางขวาตรงปลายอีกด้านเป็นขอเกี่ยวมีข่าวลือว่าลิซ่าจะเข้าร่วมงานเทศกาลหนังนะเพราะเกี่ยวกับการโปรโมทเพลงในต่างประเทศ ลูกศรชี้ไปทางขวาตรงปลายอีกด้านเป็นขอเกี่ยวอยากให้ลิซ่าถ่ายทำ Netflix บ้างจัง ลูกศรชี้ไปทางขวาตรงปลายอีกด้านเป็นขอเกี่ยวเพลง Born Again ดีมากเลยแต่เสียดายที่ไม่มีการโปรโมทเลยออกซิงเกิลเมื่อสองสัปดาห์ก่อนแล้วก็จบเลย มีเหตุผลที่ไปอเมริกาจริงๆด้วย ขอให้การแสดงกับอัลบั้มปังๆแล้วก็ไป fashion week อีกแล้วก็โคเชลล่าชอบมากๆเลย กำลังสวดภาวนาให้วันศุกร์ปังๆซื้อแล้วเรียบร้อย ที่ซีรีส์ของลิซ่าที่นี่ได้ที่หนึ่งด้วยเหรอดูเหมือนจะฮอตฮิตจริงๆนะในแม็กซ์ ฉันก็ซื้อมาหมดแล้วเหมือนกันรู้สึกเหมือนจะเป็นโซโล่อัลบั้มสุดท้ายเลยอะ ลูกศรชี้ไปทางขวาตรงปลายอีกด้านเป็นขอเกี่ยวไม่นะฉันอยากเห็นโซโล่ของลิซ่าต่อไปทำไมถึงรู้สึกแบบนั้นล่ะ ลูกศรชี้ไปทางขวาตรงปลายอีกด้านเป็นขอเกี่ยวก็แค่ความรู้สึกของฉันน่า ลูกศรชี้ไปทางขวาตรงปลายอีกด้านเป็นขอเกี่ยวเอ๊ะโซโล่สุดท้ายอะไรกันตอนนี้จะออกโซโล่ไปเรื่อยๆต่างหาก ลูกศรชี้ไปทางขวาตรงปลายอีกด้านเป็นขอเกี่ยวอย่าพูดแบบนั้นเลยลิซ่ายังอยู่ในช่วงอายุยี่สิบ นะ